รายงานก่อน
ส่งรายงานส่งการบ้าน
ลืมไหมนั่นดิ มา
ไงพี่
ซอสซอส
เหรอครับผม ได้แล้ว
ที่จะรอด
เสร็จแล้ว
โอ้ย เอาขวดจะเสร็จเอานิดนึง
อืม
ใส่ซอสเอา
หมดแล้ว
เนี่ย แล้วพริกหน่อยนึงอร่อยเลย
มันเค็มพอดีแล้วมันเค็มพอดีมันต่างนี่แหละ
เค็มพอดีใช่ไหม
ขับไอ้กะเพรา
นี่ใส่ซอสนะ เออ อย่างเงี้ย ซอสนี้รวยเอา เดี๋ยวต้องไปซื้อมาอีกซอสมะเขือเทศกับซอสพริก ตอนเช้าบางทีอาจจะดาวไข่กินก็ได้เรา เอาไข่คนละ สองฟอง กินกับกาแฟจบ ตอนเช้ามื้อเช้า
อืม
บางมื้อต้มข้าวต้มก็ได้ต้มข้าวต้มตอกไข่ใส่ไหมเป็น อืมก็ใช้ได้อยู่นะ
อร่อยอยู่
อืม
มันกินร้อนๆหน่อยๆแล้วก็
โอเคนะ
ไม่ถึง อืม
โอ้ย
ผมกวนแรงไหมพี่
อืม
ผมกวนแรงไหม
อะไรแรง
นอนกวนแรงไหม
ไม่ ไม่กวนเลย
ผมจะชอบนอนคว่ำนะ แต่ถ้าผมเหนื่อยมากๆเนี่ย
อืม
คนเหนื่อยมากนอนหงายเนี่ยจะไม่รู้สึกตัวจะกลนจะหายใจแรงกลนแรง
อ่า บินเสียงกวนอยู่นิดหน่อย แต่ไม่แรง
ผมเป็นเคยไปนอนกับพี่ทหารมา พอมาที่ไปสัมมนาด้วยกันก็ห้องเดียวกับแกผมนอนไม่หลับทั้งคืนเลย ไม่ใช่แบบ
น่าจะได้
หายใจแรงเลยคอยนะแบบ เหมือนคนอ้าปากร้องอ่ะกอ
อืม
กอโอ้โหงานเข้า
อืม
ไม่ไม่ได้นอนไม่นอน องค์กรกำลังลุกเอหาเมือง ยอด นี่ข้าวโพด
อืม thank you
แก่มันต้องกินของหวาน
ฟังฟังดูนี่อาจารย์ก็มีการเมืองภายในของอาจารย์เหมือนกันเนาะ
นี่
อืม คนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ <laughs> ว่ากันเหมือนกันเนี่ย
ก็ตำแหน่งหน้าที่การงานนี่แหละพี่ น้องพันโทนี่อะไร หน้าที่การงานของ
อืม อาจารย์ก็ไม่ได้ เข้ากันได้นั่นเนี่ย มีการขัดแข้งขัดขากันเหมือนกันนะ คนนั้นสอนได้เรื่องคนนี้สอนไม่ได้เรื่องว่าไป
แม่
ว่ากันอีก
ต้องมาพิจาร แข่งมันก็อยู่การแข่งแม่งอยู่แล้วตำแหน่งแล้วพันตรีพันโท
อืม
พันเอกของพันเอกโน่นนี่นั่นแหละ
ภรรยาบอกอย่าบังคับผู้กองปักถ่ายรูปสงสารเขา
<laughs> ไม่หรอกเราก็ชอบถ่ายอยู่
อย่าบังคับอย่าบังคับถ่ายรูปสงสารเขาอะ
<laughs> เอ่อ action ได้แค่นี้ ยิ้มหวานจุ้ยๆละ
ไม่ได้บังคับหรอกเขาชอบถ่ายอยู่
ชอบถ่ายดูช่อง YouTube ผมนะ
<laughs>